ราะบางทีภาษารักของเรากับของเขาไม่ตรงกัน เวลาที่เขากำลังทำอะไรมาเพื่อจะสื่อว่าเขาว่าแคร์เรานะ
ใช่ อืม
เราถ้าเราไม่เข้าใจเขาอะเราก็จะอ่านไม่ออกแปลไม่ได้ว่าอ๋อนี่เขากำลังแคร์เราอยู่
อืมใช่
เนาะต่อไปพี่ว่าก็เป็นเดือนที่เดาใจยากเหมือนกัน
อืม
เออแต่ว่าน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นเดือนที่ไปจีบก็ก็ง่าย
อ่า
ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายดู
เหมือนเหมือนเหมือนจะง่าย
เออเหมือนจะง่าย
เออ
แต่ก็มีความติดนะ
เออใช่ใช่
ต่อไปก็คือเดือนมีนาเรามาดูกัน
มีนาอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอช
เข้าสู่เอช อาร์ด้วย
อาร์ Duang สวัสดีค่ะ จอยนะคะ นักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลด้วยโหราศาสตร์จีนค่ะ
ครับสวัสดีครับคิมนะครับ Gallup Certified Sense Coach นะครับแล้วก็ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ
วันนี้เราก็มาต่อกับซีรีส์ห้าภาษารักใช่ไหมคะ
อืม Five Love Languages นะครับก็คือภาษารักนะครับสำหรับเอ่อสี่เดือนสุดท้ายของซีรีส์นี้
อืม ใช่ อืม
อ่านะครับมีเดือนอะไรบ้าง
ก็จะมีเดือนมกรากุมภามีนาเมษา
มกรา โอเคสี่เดือนนี้สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปเนี่ยเรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนว่าห้าภาษารักเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
อ่า ใช่ อ่าภาษารักทั้งห้านะคะ
อืม
ก็จะมีเวลา
อือฮึ
สัมผัส
อืม
คำพูดบริการแล้วก็ของขวัญค่ะ
อืมเวลาสัมผัสคำพูดบริการแล้วก็ของขวัญ
อืม ใช่ คือถ้าสมมติว่าเราจะไปจีบใครนะ แล้วเรารู้ว่าภาษารักของเขาคืออะไรอ่ะแล้วเราทำให้ตรงกับภาษารักของเขาอันเนี้ยมันก็จะได้ไปถึงตรงใจเขามากขึ้นอืม
อืมนะเพราะว่าเรื่องภาษารักมันจะเป็นเรื่องของทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ
ใช่ใช่
อ่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราส่งไปนะครับในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะในตรงกับความต้องการเขาพอดีเขาจะรู้สึกว่าโอ้เขาได้รับความรักนี่เอง
ใช่อืมแต่ถ้าส่งไม่ตรงบางทีเรามอบให้ไปแล้วแต่มันไม่ถึง
อืมนะครับเพราะว่าเอ่อไปรษณีย์ทิ้งระหว่างทางไม่ใช่โอเคอ่ะ
อืม อืม
โอเค
อ่ะเรามาต่อกันนะครับเดือนแรกของคลิปนี้เลยนะครับก็คือเดือน
อ่า มกรา
มกรานะครับมกราเดี๋ยวเราจะมาทายกันว่าถ้าคนที่เกิดเดือนมกราแล้วเขาจะไปจีบคนอื่น
อืม อ่า
อ่าเขาใช้วิธีไหนในการจีบ
เราจะมอบความรักให้คนอื่นยังไง
อ่าใช่จะมาดูซิ
อืม
ครับค่ะอุ้ยบริการกันเลย
เอ้ยตรงกัน
ใช่เพราะว่ามกราถ้าตามโหราศาสตร์จีนก็คือนักกษัตริย์ฉลูใช่ไหมฉลูก็คือวัวหรือว่าควายก็ได้
อืม
<laughs> ก็คือ
อ่า
ก็คือจะ represent ความอึดถึกทนอืมก็คือแบบวัวควายเนี่ยมันก็จะไถนาใช่ไหมหน้าที่ของมันก็คือทำได้ทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดไม่หย่อนไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขารักใครอะเขาก็จะแบบทุ่มเทแรงกายของเขาเนี่ยที่แบบไออึดถึกทนของเขาเนี่ยทำทุกๆอย่างให้คนที่เขารักหมดเลย
อืม
อืม
เราก็พี่รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วย
ใช่ถูกต้องอืม
เออฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เหลือวิธีการที่เขาจะแสดงออกเนี่ยก็คือเหลือแค่อะไรที่มันไม่ต้องใช้คำพูด
เออ ใช่ใช่ใช่
นะเช่นการกระทำเป็นต้น
อืมมันก็เลยอันนี้มันก็เลยชัดมากๆสำหรับคนที่เกิดเดือนมกรา
อืม อืมนะครับอ่ะแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปจีบ
อืม อืม
อ่าคนที่เกิดเดือนมกรา
อ่า
เราจะใช้วิธีไหนดีในการที่เข้าไปจีบเขา
โอเค
เออหนึ่งสอง อืมคำพูดพี่คิดว่าน่าจะใช้วิธีนี้เพราะว่าเขาเป็นคนไม่พูดอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
อ่าพอเขาไม่พูดอยู่แล้วเนี่ยการที่เราไปพูดไปไปชมเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผลงานเขาดีมาก
อ่า
คือเพราะว่าเขาเขาทำเขาชอบเขาถนัดทำงาน
อ่า
เขาก็เลยชอบให้คนอ่ะชมที่ผลงานเขา
อ๋อ
อืมดังนั้นชมในสิ่งที่เขาทำว่าเขาทำได้ดียังไง
จะขอเปลี่ยนได้ปะ
ใช่ไหมอ่ะ
รู้สึกว่าอันนี้มันใช่กว่า เพราะว่าเลือกมาแบบไม่แน่ใจขอเปลี่ยนได้ปะ
<laughs> อ่ะ
รู้สึกว่าใช่
มีการลอกมีการลอกการบ้าน
ตอนเลือกเลือกคิดไม่ออก <laughs>
นะอ่าเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าเนี่ยคำพูดน่าจะเหมาะกับเขา
อ๋อ โอเค คือตอนแรกที่เลือกของขวัญอะเพราะว่าฉลูอะมันเป็นธาตุดิน
เออ อืม
แล้วมันชอบอะไรที่แบบจับต้องได้เป็นรูปธรรม
อ๋อ
อืมมันจะไม่ชอบอะไรที่แบบ เป็นแบบนามธรรมไม่แน่ใจมาพูดลอยๆเธอรักฉันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมาเป็นของสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ว่าในแง่คำพูดอะเขาก็ชอบเพราะว่าเวลาเขาทำอะไรให้ใครไปแล้วอย่างที่ตะกี้เราเลือกเอ่อเรื่องบริการกันใช่ป่ะคือเวลาเขารักใครเขาจะบริการให้แต่ว่าถ้าคนนั้นไม่ชมเขาเลยอะเขาจะรู้สึกว่าเขาไร้ค่า
อืม อืม
เออเขาต้องการคำชมบ้างเหมือนกัน
อืม
อืมนั่นแหละ
อืม ซึ่งจริงของขวัญน่ะถ้าเป็นที่จอยเล่าอ่ะพี่ว่าก็ make sense แต่ว่ามันต้องเป็นของขวัญที่เขาเรียกว่าอะไรเขาอ่ะเอาไปใช้ได้ต่อ
ใช่ใช่ใช่อืมต้องเป็นของขวัญที่มีประโยชน์มีฟังก์ชัน
เออเออเออ อืมมีประโยชน์มันจะไม่เหมือนกับเช่นถ้าก่อนหน้านี้เราพูดถึงวอก
อ่า เออ
วอกขอของขวัญที่มันว้าว
ใช่
ฟังก์ชันไม่เป็นไรขอว้าวขอแฟชั่นเออขอ
อ่าขอสนุกอืม
fun ขอสนุกเลยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นฉลุมันต้องเป็นเอาไปใช้ได้
ใช่ใช่
อืม
อืมต้องเป็นรูปธรรมจะต้องได้ด้วย
นึก นึกถึงว่าถ้าเป็นแบบเด็กประถมจีบกันนะซื้อไม้บรรทัดให้อะไร <laughs> ซื้อดินสอให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออดูมีประโยชน์ <laughs> เออ
เออดูมีประโยชน์เนี้ย เราไม่ต้องเป็นของมียี่ห้อด้วยนะเอาที่มันมันใช้ได้ดีอ่ะเออใช้ได้จริงใช้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช้ได้จริงอืม ใช่
อืม
ก็ก็ถ้าสมมติว่าจะจีบคนฉลูนะ
อืม
แรกๆอาจจะชมเขาก่อนก็ได้อืมเสร็จแล้วถ้าสมมติว่าจะเอาให้แบบมัดใจเลยอะต้องซื้อของให้มีประโยชน์
อืม อืม
อืม
ที่เป็นทริค
<laughs>
ขอฝากสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะก็คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเดือนมกรานะถ้าคุณไปตั้งดวงอ่ะมันเอาไปดูหลักวันก็ได้ว่าหลักวันมีฉลูอยู่หรือเปล่า
ใช่ เออ ใช่ คือถ้าสมมติว่าคุณตั้งปาเจอร์ของคุณออกมาแล้วนะ หลักวันล่างมีฉลูอันเนี้ยมันจะเหมาะกับความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนเป็นคู่ครอง
อืม
เออแต่ว่าถ้าคนเกิดเดือนฉลูเดือนมกราเนี่ยมันคือความฝันสัมพันธ์แบบเพื่อนอืมหรือถ้าเป็นปีฉลูเลยก็คือความสัมพันธ์ที่แบบคนเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอืม
เพื่อนอืม อืมนะก็อันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะที่เราจะได้เอาไปดูว่า
ใช่ อืม
เราถ้าเราอยากจะเข้าหาคนเนี่ยที่เขาเกิดในเดือนมกราหรือเรารู้แล้วเขาวันเนี่ยหลักวันเขามีฉลูอยู่เราต้องเข้าหาเขาแบบไหน
อืม ใช่
อืม
อืม
อ่ะต่อไปนะครับพอเรามกราและเดือนถัดไปมันก็ต้องเป็นเดือน
กุมภาอืม
กุมภานะครับเรามาทายกันว่า
มาทายกันว่า
ถ้ากุมภาจะไปจีบคนอื่นเนี่ยเขาจะใช้วิธีไหนในการจีบ
อ่าแบบ
ตาดาโอ้ยเหมือนกัน
อุ้ยเหมือนกัน
เฮ้ย
โอเค
เลย
อืม
พี่ว่าบริการเนี่ยเพราะว่าเดือนกุมภาเขาเป็นขานใช่ปะ
ใช่
ขานเนี่ยมันจะมีความเป็นเขาจะอยากได้รู้สึกว่าความเป็นจ่าฝูง
ใช่ใช่
ฉะนั้นเขาต้องแบบว่าไป take care
อืม
อืมคนที่เขาเขาเรียกสมมติว่าเขาเขาอยากไปจีบคนเนี้ยเขาจะดูว่าคนนี้ต้องการอะไร
อืม อ่ะ
แล้วก็ไปบริการไปช่วยทำให้
อ่า
อืม
ใช่คือคือด้วยความที่เขาเป็นขานะคนเกิดกุมภาคือคนเกิดนักษัตริย์ขานขานี่คือเสือแล้วเสือก็คือเจ้าป่าใช่ไหมทีนี้เจ้าป่ามันจะต้องมีแบบลูกน้อง
นะ อืม
เออหรือคนที่เขารักเนี่ยคนที่เขาดูแลอะเขาจะเป็นจ่าฝูงเขาจะเป็นผู้นำในการไปหาไปล่าสัตว์มาให้กิน
อืม
อย่างแบบคลิปแรกๆที่พูดถึงเรื่องนักษัตริย์ขานะก็จะพูดว่าเขาเป็นคนมองการไกลอ่าแล้วเป็นคนชอบแบบมีทีมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปล่าเขาเสือก็จะไปล่ากวาง
อืม
เอ่อจับมาปุ๊บก็เอามาแบ่งให้ทุกคนกินอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยจะชอบบริการอืมแบบถ้าสมมติว่าคนที่เป็นขาเนี่ยก็จะชอบแบบชอบขับรถให้แฟนชอบแบบทำนู่นทำนี่ให้ทำให้ทุกอย่างเลยอะแค่แบบบอกเขาอะ
อืม อืม เออพี่พี่นึกถึงมุมหนึ่งคือความที่เป็นขานเนี่ย
อืม
แล้วการบริการเนี่ย act of service เนี่ยมันจะต่างจากอันอื่นจุดหนึ่งที่พี่ว่าน่าจะต่างนะก็คือว่าเขาว่าจะดูก่อนว่าคนที่เขาไปจีบเนี่ยต้องการอะไร
อืม
อยากได้อะไรเดี๋ยวพี่จัดให้มันจะอารมณ์นี้แต่ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงนักกษัตริย์อื่นเช่นสมมติชวด
อืมอืม
อาจจะไม่ใช่เชิงว่าคนนี้ต้องการอะไรหรือพูดคุยกันแล้วเขาต้องการอะไรแบบฉันอยากทำอันนี้ให้ฉันทำเลย
อืม
อาจจะจะไม่ใช่การที่แบบ ไปไปถามหรือไปพูดคุย จะไม่แล้วมันมันมันอาจจะมาจากการเดาหรือการที่เอาตัวเองเป็นหลัก
อืม
แต่ เข้าใจว่าเดาว่าขานเนี่ย คนที่เกิดเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นการที่ไปพูดคุยไปเก็บข้อมูลไปดูมาก่อน
ใช่ใช่คือด้วยความที่ขามันเป็นนักกษัตริย์ของธาตุไม้
เออ อืม
ธาตุไม้มันจะลึกกว่าน้ำคือคืออย่างกุลใช่ไหมเป็นหรือชวดเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันจะแบบมีความแบบเจาะใจเก่งแต่ว่ายังไม่ได้ลึก
อืม อืม
คือขานมันจะมีความแบบผูกพันเพราะฉะนั้นพอผูกพันปุ๊บมันจะรู้รู้ใจอ่ะเออว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมนะอะไรคิดว่านี่อ่ะแล้วคราวนี้ถ้าเราจะไปจีบ
อ่า
อืมจะไปจีบนะถ้าเราจะไปจีบคนที่เกิดในเดือนเดือนกุมภาหรือคนที่มีขาในดวงนะเราจะใช้วิธีไหนไปจีบเขาดี
เออ เออ อ่า
หนึ่งสอง อุ๊ย
<laughs>
ตอนแรกจะเอาอันนั้นแต่ว่าคิดว่าแบบจีบกันน่ะตอนตอนจีบอะมันน่าจะลึกไปหน่อย
อืม อ่า อ๋อ คือจริงๆอะจอยว่าคำพูดก็เหมาะกับขานเหมือนกันแบบถ้าในช่วงแรกๆอะคำพูดอะเหมาะมากเพราะว่าคือด้วยความที่เขาอะเวลาเขารักใครเขาจะแบบบริการค่ะเยอะมากอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาต้องการตอบแทนมาก็คือเขาต้องการคำชื่นชมหรือว่าคำขอบคุณ
<laughs> เออ อืม อืม เออ เออ
เออเป็นขานนะมันจะเป็น feel แบบว่าถ้าสมมติมีใครไปพูดเขาว่าอุ้ยเนี่ยขอบคุณมากเลยนะถ้าไม่ได้เธอเนี่ยฉันแย่แน่เลยโหขานมันใจฟูเลย
อืม
เออมันอันนี้จะเป็น
อืม
feel คำพูดเพราะว่าขานมันชอบบริการ
อืม
แต่พอลึกไปถึงจุดหนึ่งอ่ะขานมันจะชอบอ่าสัมผัส
อืม
เออด้วยความที่มันเป็นธาตุไม้เนาะมันก็จะแบบ อยากที่จะอยู่อยากที่จะนัวเนียอะไรอย่างเงี้ยเออลองคิดสภาพเสือ เสือเวลาแบบมันมีคู่ครองมันก็เป็นเสือด้วยกันเนาะมันก็นอนด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นสัตว์อื่นมันกินนะ
อ่า
เออมันมันจะไม่ได้แบบรักไงเออแต่ถ้ามันรักมันก็ไม่ได้กินมันอยู่ได้ได้อืม
เออ อืมก็คือต้องการกอดการสัมผัส
ใช่ใช่อื
นะ physical touch
มก็แบบเหมือน feel เจ้าป่าที่ดูน่าเกรงขามมากอะแต่พอเวลาเข้าโหมดความรักอะเขาก็จะมุ้งมิ้งอะ
อืมเป็นแมว
อืม <laughs> ใช่แมวตัวใหญ่นิดนึง
อ่า
เออ
เออเข้าใจได้เออใช่ใช่ใช่คือแสดงว่าถ้าเราจะไปจีบคนที่เกิดเดือนกุมภาเนี่ย
เออ เออ อืม
ก็คือว่าเราก็ต้องไปพูดคุยไปชมในสิ่งที่เขาทำให้ก่อน
ใช่ต้องเป็นสิ่งที่เขาทำจริงๆด้วยนะเออหรือเป็นสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเลยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็แบบพูดให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเอง
อืม อืมแสดงว่าในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราสมมติบางคนอะแต่งงานกันแล้ว
อืม อ่า
แล้วเผลอไปไปว่าเขาไปตำหนิเขาอะเขาจะไม่ชอบ ใช่ไหม
ก็ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาทำอะไรให้ใครแล้วเขาอยากมีคุณค่าด้วยคือเสือกว่าจะไปล่ากวางมามันไม่ง่ายมันไม่เหมือนไปแบบเด็ดส้มตามผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายใช่ไหมแต่อันนี้ล่ากวางแล้วมันต้องใช้เวลาใช่ไหมเขาต้อง
อ๋อ เออ อ๋อในความพยายาม
เออมันต้องพยายามแล้วเขาแบบเขาเป็นคนที่เวลามีปฏิสัมพันธ์กับใครอะเขามองการไกลอยู่แล้วเขามองความสัมพันธ์ระยะยาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเขาจะทุ่มเทสุดกำลังในการล่ากวางมาให้
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นก็แบบอ่ะชมตรงเนี้ยเขาหน่อยอืมให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขามีคุณค่านะ
อืม
อืม
อืมเนาะแล้วหลังจากนั้นเราเข้าไป physical touch ไปสัมผัสไปกอดเขาให้กำลังใจเขา
ใช่ใช่ เออ
กับแมวตัวนั้น
ไปเกาคางไม่ใช่ อ๋อโอเคอ
อืมั
นนี้ก็คือสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภา
ใช่อืม
อืม ต่อไปพี่ว่าก็เป็นเดือนที่เดาใจยากเหมือนกัน
อืม
เออแต่ว่าน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นเดือนที่ไปจีบก็ ก็ง่าย
อ่า
ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายดู
เหมือนเหมือนเหมือนจะง่าย
เออเหมือนจะง่าย
เออ
แต่ก็มีความติดนะ
เออใช่ใช่
ต่อไปก็คือเดือนมีนาอ่ะเรามาดูกัน
มีนาอ่ะ
โอเคอันนี้ก่อนก็ได้หนึ่งสอง อุ้ย
อุ้ย อ่ะอ่ะ
เออแต่พี่ว่าของจอย make sense นะอยากลอกการบ้าน <laughs> แต่ตอนแรกเลือกของขวัญ
อ่ะอ่ะ
เออเพราะว่าเขาน่าจะต้องแบบซื้อของที่มันแบบ ต้องตีความอะว่าชอบนะ
อ๋อเออเออ
เอองาน art หรือเป็นอะไรที่มันเป็นเชิงสัญลักษณ์อะไปจีบอะไรอย่างเงี้ยเช่น
เออ เออ
สมมุติว่าสมมติว่าถ้าคนอื่นอะเขาต้องเขียนการ์ดไปให้อะคนนี้จะซื้อเป็นช็อกโกแลตให้
อืม อื
เออที่มันแบบไปอีกชั้นนึงที่ต้องตีความว่าการที่ซื้ออะไรแบบนี้ให้หรือว่าแบบ
ม อืม
รู้ว่าคนเนี้ยชอบเอ่อชอบกีชอบชอบสีชมพูก็เลยซื้อสมุดสีชมพูไปให้
อืม
อย่างเงี้ยก็จะใช้วิธีเนี้ยนะที่แบบต้องตีความอ่ะเออว่าเนี่ยชอบนะเขาจะชอบอาจจะเนี่ยคนที่เกิดในเดือนเดือนมีนาเนี่ยอาจจะชอบใช้วิธีนี้ในการเอาไปจีบคนอื่น
อืม อืม คือด้วยความที่เขาเป็นนักษัตริย์เถาะนะมีนาเออมันจะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยผู้มุ้งมิ้งน่ารักใช่ไหมอืมเขาจะมีอารมณ์
เออ อืม
sensitive มีความเป็นศิลปินในตัวเพราะฉะนั้นจอยรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเป็นของขวัญอะจอยว่าเขาจะให้เป็นพวกของ handmade แบบทำเอง
เอออ๋อ
เออแบบประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถนัดมากกว่าแต่ที่จอยเลือกเวลาเพราะว่าคือเขาเป็นคนที่ intense เรื่องแบบ เอ่อความรู้สึกมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างแบบอยากใช้เวลากับคนรักเออคือคนเถาะเวลามีความรักอ่ะเขาจะแบบอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นด้วยกันอยู่ตลอด
อืมอืม
อืมแบบไม่ต้องไปอะไรพิเศษก็ได้นะแบบนอนด้วยกันเฉยๆก็ได้หรือแบบอ่ะไปดูหนังด้วยกันทำอ่าทำงานคนละที่แต่เลิกงานแล้วออกมาไปกินหมูกระทะด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็คือใช้เวลาร่วมกัน
อืม หรืออย่างนี้ได้ไหมอยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างทำอะไรอะไรของตัวเองก็ได้
อืม อืม อันอันนั้นมันจะเป็นวัดเวลาแต่ไม่มีคุณภาพ
พอได้ไหม อ๋อ
เออเวลาในที่เนี้ยต้องต้องมีคุณภาพหน่อยด้วย
อืม
เออเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดของแฟนเขามากๆอืมหรือคนที่เขารักก็ตามอ่ะอืมจอยก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบให้เวลา
อืม อืมน่าสนใจน่าสนใจ
เออ ใช่ใช่ อืม
อ่ะคราวนี้ในมุมกลับกันถ้าเราจะไปจีบคนที่เกิดเดือนมีนา
อ่า
อ่าแล้วเขาเป็นเป็นเถาะเนาะเราจะใช้วิธีไหน
อ่า
ในการจีบเขาดีหนึ่งสอง
อื
เหมือนกัน
เออ
ก็ logic เดียวกัน
ใช่
กับเมื่อกี้
เออจอยว่าก็เหมือนกันด้วยความที่เขามีเป็นคนที่แบบเออ
อืม
sensitive ทางด้านอารมณ์ค่อนข้างแบบขึ้นลงเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาอยากให้คนที่เขารักหรือรักเขาอ่ะเออ
อืม อืม
support กับเขาอยู่ตลอด
อืมก็เลย
อืม
ถ้าเราสามารถให้เวลากับเขาได้
ใช่เออ
อ่า เช่นดูหนังด้วยกันใช่ไหมชวนไปกินข้าวหรือไปอะไรเงี้ย
เออ คืออารมณ์เขาจะแบบติดๆนิดนึง
อืม
เออเพราะว่านั้นแบบก็เขาก็เลยต้องการคนอยู่ด้วยตลอดอืม
กับอย่างนั้นเขาเขาจะมีความเอาแต่ใจด้วยไหม
นิดนึงเออ
อืม
คือเขาเป็นแบบนักกษัตริย์แม่ทาสอ่ะมันมีความแบบ
เออ
เอาใจตัวเองเป็นใหญ่มาก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า ต่อให้ชวนกันไปดูหนังต้องเป็นหนังที่เขาอยากดู
ใช่แน่นอน
<laughs>
<laughs> แน่นอน
มันจะไม่ใช่แบบว่าเออต้องให้เขาเป็นคนเลือก
เออ เออเป็นหนังที่มีคุณค่าทางอารมณ์
เออ อืม
หน่อยๆคือถ้าเป็นหนังแบบฟังก์ชันจัดๆอะไรเงี้ยหรือแบบ เออพวกหนังที่แบบมีความวิทยาศาสตร์เยอะๆอ่ะก็อาจจะไม่อินเท่าไหร่สำหรับเขา
อื
เออ
ม
เขาจะชอบหนังแบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้มากกว่า
หรือหนังที่มันมีพล็อตมี dialogue ที่มันดูน่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่อืม
อ่าจะไม่ใช่หนังไซไฟอะไรจะไม่ขนาดนั้น
เออ สืบสวนสอบสวนอะไรก็ไม่ค่อยแนวเท่าไหร่อืม
อืมนะก็เป็น trick นะสำหรับถ้าเราอยากจะไปจีบนะคนที่เกิดเดือนมีนาเนาะหรือว่า
ใช่
แอบไปดูวันเดือนปีเกิดมาแล้วมีเถาะอยู่ในดวงนะเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้
อืม อืม ใช่ใช่อืม
ต่อไปเราก็มาถึงนักกษัตริย์สุดท้ายของซีรีส์นี้ก็คือคนที่เกิดในเดือนเมษา
อืม เมษาอืม
นะครับอ่ะ เรามาดูกันว่าถ้าคนเนี้ยเขาจะไปจีบคนอื่นเขาจะใช้วิธีไหนในการไปจีบ
อ่ะ อืม
หนึ่งสอง
อ่า
อ้าว
อ่า
บริการเพราะว่ากำลังคิดว่าเขาอ่ะต้องเป็นคนที่ เหมือนกับว่า เออถ้าไปจะไปจีบคนอื่นอะก็จะดูว่าคนเนี้ยเขาน่าจะต้องการ เออเขาเรียก ใช้คำจริงๆอาจจะหมายถึงว่าพวกสิทธิพิเศษอะ
อ๋อ
เอออาจจะจริงๆอาจจะเป็นของขวัญก็ได้แต่ว่า
อ่ะอ่ะ อืมอืม
มันน่าจะเป็นแบบพวก experience เป็นประสบการณ์หรือสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยฉันสามารถเข้าถึง lounge ตรงนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบพาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอ่ะคือจอยอะเห็นต่างในแง่บริการจอยคือด้วยความที่อ่าคนเกิดเดือนเมษาอะเป็นนักกษัตริย์มะโรงแล้วมะโรงอะมันเป็นนักกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสิบสองนักกษัตริย์ละ
อืม อืม
เออมันจะไม่มันจะไม่ค่อยทำอะไรให้คนอื่น
อาจจะพูดถึงเรื่องเนี้ยใช่ใช่ใช่
เออมันไม่ยอมทำอะไรให้คนอื่นหรอกฉันแบบยิ่งใหญ่อยู่แล้วฉันจะต้องทำให้เธอเหรอโอ้ไม่ใช่อ่ะ
เออ ชอบอยู่เฉยๆเออ
ใช่ใช่ใช่เออดีไม่ดีชอบสั่งด้วยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะบริการแต่ว่าในแง่สิทธิพิเศษอะอาจจะใช่
ชอบสั่ง อืม
ก็คือจอยจอยอะเลือกของขวัญใช่ป่ะเพราะว่าจอยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับมะโรง เออเพราะว่ามะโรงอะมันมองว่าตัวเองมันใหญ่ใหญ่มากอยู่แล้วอะเออเพราะฉะนั้นอ่าบริการก็เลยตัดไปก่อนมันคงไม่ทำอะไรให้ใครอะไรเงี้ยเออส่วนเรื่องคำพูดสัมผัสหรือเวลาเนี่ยมาได้แต่ว่ายังไม่แน่ใจแต่ของขวัญมันง่ายแล้วก็ด้วยความที่เขามีศักดิ์ศรีในตัวเองเยอะอะเวลาเขาซื้อของให้อะมันต้องมีเกียรติ สมมติว่า อย่างสมมติซื้อกระเช้าอะเวลาซื้อกระเช้าไปไหว้ผู้ใหญ่อะบางคนก็อาจจะอ่ะกระเช้าเล็กๆไม่ใหญ่อะไรมาก
อืม
มันลงกระเช้ามันลงคือแบบล้นอะแล้วมันต้องมีป้ายโลโก้ที่มันเป็นแบรนด์ที่ชื่อดัง
อืม
เออแบบนี่มันเกียรติศักดิ์ศรีของฉันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบมาลงมาแล้วอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ นึกถึงเหมือนฮ่องเต้จะให้ของขวัญก็ต้องสม
มังกร ใช่ใช่ใช่
สมเกียรติสมถาฮ่องเต้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องสมฐานะเขาอะไรอย่างนี้เออเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเป็นเออเป็นของขวัญเพราะว่ามันจับต้องได้มันชัดเจนด้วยอืม
อืมแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยซื้อแล้วก็จบ
ใช่เออเขาแบบเป็นระดับฮ่องเต้ไงเขาไม่ไปทำอะไร
อืมอืม
เล็กๆน้อยๆอะไรอยู่แล้วอืม
อ๋อ โอเคงั้น กลับกันถ้าจะไปจีบคนที่เกิดในเดือนเมษาหรือมีมะโรงในเดือนในดวง
อืม เออ
จะใช้วิธีไหนดี
อืมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สวัสดี
ก็คือมาจากตะกี้นี้เลย
เมื่อกี้
เออ
<laughs> ก็
ก็คือก็คือมาลงมันไม่ชอบทำอะไรมันชอบสั่งอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นใครที่ทำตามคำสั่งมันได้อ่ะก็โอเคเขาก็ชอบไง
อื
อืม
เออ
ม
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นขั้นที่แบบลึก คือจอยว่าถ้าสมมติว่าแรกๆที่เพิ่งรู้จักกันอ่ะอาจจะใช้คำพูดก็ได้เพราะมันง่ายกว่ามันเหมือนแบบนางสนมน้อยอะเข้าหาห้องเต้อะ
อืม ต้องเป็นนางสนม
เออ ก็ตัวเล็กไงตัวเล็กเออแบบเข้าไป
อ่า เออ
เข้าวังหลวงไป
เออเพิ่งเข้าวังหลวงนะก็ต้องแบบว่าเออพระราชขาอะไรยังไงอะ
เออ
เออมันก็ต้องแบบชื่นชมก่อนให้
อ๋อ
ให้ให้รู้สึกว่ามาลงเนี่ยได้รับบารมีนั้นอืมพอแบบเข้าเริ่มเข้าตาแล้วเนี่ยก็เริ่มไปบริการต่ออ่า
อืม อ่าแล้วก็ค่อยไป
เออ
physical touch ไปสัมผัส
เออไปน่งไปนวดอะไรยังไง <laughs> เอออย่างนี้พระราชาจะชอบ
อ่า <laughs> เอ อ่าแล้วก็จะได้ขึ้นขึ้นเลื่อนขั้นเป็นกุ้ยเฟย
<laughs>
<laughs> อ่า
ใช่อย่างนี้แหละอืม
ค่อยๆไปค่อยๆไปอ่า
อืมมาลงก็จะชอบ
ก็คือแปลว่าก็ต้องก็ต้องไปเหมือน service เขาแหละเนาะ
เออใช่ใช่ทำนู่นทำนี่ให้
อืม อันนี้ก็คือทั้งหมดครบแล้วใช่ไหม
ใช่
สำหรับของคนที่เกิดทั้งสิบสองเดือน
อ่าอันนี้ก็คือซีรีส์
อ่า
ภาษารัก
ภาษารักนะครับทั้งหมดนี้ก็ลองเอาไปใช้ลองเอาไปทายกันดูว่าถูกไม่ถูกยังไงตรงไม่ตรงยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับอย่างน้อยก็มันเป็นไอเดียว่าเออถ้าเราเจอคนที่เขาเกิดในเดือนนี้หรือว่าเราทำงานกับคนที่เกิดในเดือนนี้
อืม อืม อืม
อ่าเราจะมีวิธีสื่อสารว่าเราแคร์เขายังไงหรือวิธีที่เราก็อาจจะแบบว่าเพราะบางทีภาษา รักของเรากับของเขาไม่ตรงกันเวลาที่เขากำลังทำอะไรมาเพื่อจะสื่อว่าเขาว่าแคร์เรานะ
ใช่ อืม
เราถ้าเราไม่เข้าใจเขาอะเราก็จะอ่านไม่ออกแปลไม่ได้ว่าอ๋อนี่เขากำลังแคร์เราอยู่
อืมใช่
เนาะนะครับก็นี่ลองเอาไปปรับใช้กันดู
อืม
นะครับผม เนาะประมาณนี้
โอเคถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วซีรีส์หน้าเราจะมาพูดกันเรื่องอะไรกันต่อติดตามกันนะครับ
โอเคแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย